สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกัน Nang Mew Channel เลยพี่น้องจ้า มาเด้อ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกตีนไก่ ต้มน้ำปลาแดก ใส่ตีนไก่ ตำปลากระป๋องใส่ค่ะ ใส่พริกไปนำหน่อยหนึ่ง มาพี่น้องจ้า จีนตีนไก่ หวัดดีไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ อันตำปลากระป๋องใส่น้ำหน่อยหนึ่ง น้ำยา น้ำมัน เฮ็ดเป็นวานขนมจีนซาวน้ำปลาแดก ตีนไก่ โอ้ย น้ำลายแตก นี่นั่งอยู่ครัวเด้อค่ะ อันสะระแหน่อยู่สวน ผักแพวอยู่สวน กุยช่ายอยู่สวน ผักชีพี่เพิ่นให้มา บ่ทันเบิดพี่น้องจ้า มาเด้อ อันแซ่บๆ นำกัน มา ขนมจีน เห็นไหมนะพี่น้องจ้า เส้นขนมจีนของฮอลแลนด์นี่แหละค่ะ เห็นไหม คำแรกแหกหมาน มาเด้อ ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำกันเด้อค่ะ เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ไปกินอยู่สวนบ่ได้ค่ะ มันเปียก ฝนตก มื้อนี้ฝนตกจ้ะ ผักแพว หอมหอม ซั่วไก่เนาะพี่น้อง ตีนไก่ น้ำแม่ต้ม เห็นอัน คุณแม่นางแมว เพิ่นกิน นางแมวก็อ้าปากนำลาวสุตีนสุตีนแหม อ้าปากใส่ตีนไก่นำลาว ถ้าเสือตัวไหนแม่ต่อยนะคะ ช่องกุมภา Channel แล้วตีนไก่เมื่อวานนางแมวก็อ้านำลาวสุคำมาเลย กินโลดพี่น้อง ไผอยากหยังก็กินโลด ยามกินได้ ยามบ่มีแข้วยำนี่ โอ้ย คึดฮอดอยู่เด้ คึดเห็นยามบ่มีแข้วยำแหม พี่น้องจ๋า กินผักคือกัน คึดเห็นยามเจ้าของสิกินผักบ่ได้นะ มื้อนี้นั่งอยู่ครัวค่ะ ฟ้าวกินอยู่เด้มื้อนี้ สิไปเชียร์บอลนำเขา บอลยูโรเนาะจ้ะ กำลังมันอยู่ จักหน่อยก็กระโดดใส่กันนะตอนนี้ ดื้อเด็กลูก โตโตโต พี่น้อง บ่ได้จักเทื่อพี่น้อง อันยามอากาศดีๆ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเลย ออกไปกินข้างนอกเขาบ่วุ่นวาย แต่นางแมวก็มีปัญหากับแมงวันอีก โอ้ยามมันบ่มีกินเนี่ยแต่แม่นเพิ่น เลือกกินว่าซั่นโอ้ยามเพิ่นมีกินเพิ่นเลือกกินว่าซั่นนะพี่น้อง อ่อนๆเด้ อวบๆ มักกินสะระแหน่เด้อค่ะ ว้าแซ่บเลย พี่เป็นมา ผักแพรวอ่ะ กินกับซุปหน่อไม้ส้มแซ่บ เผ็ดเด้อบัดนี้ เผ็ดพี่น้อง ใส่พริกไปก็หยิบพริกออกเลย คงเผ็ดเนาะ กินจนรวดบ่พี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาคอยสนับสนุนเนาะค่ะ และเป็นกำลังใจให้กันโดยตลอดเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ โอ้ย ทุกๆ ซับสไครบ์เนาะจ้ะ ทั้งเก่าและใหม่ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ร่ำๆ รวยๆ เนาะจ้ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องจ้า สู้ๆ กันไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆ